การสลายของเส้นเวลาเชิงลบและกรรมเก่า สวัสดีคุณที่รัก การไหลเข้ามาของพลังงานที่สูงขึ้นจากโลกในปัจจุบันถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในวิวัฒนาการจักรวาลของโลกและมนุษยชาติ ขณะที่การสั่นสะเทือนอันทรงพลังเหล่านี้แทรกซึมเข้าไปในความเป็นจริงของคุณ และม่านแห่งภาพลวงตาถูกแยกขึ้น การสลายของเส้นเวลาเชิงลบและพลังงานกรรมก็กำลังดำเนินไปเช่นกัน การสลายของเส้นเวลาเชิงลบและพลังงานกรรมเก่านี้เป็นช่วงเวลาสำคัญในการวิวัฒนาการทางจิตวิญญาณของโลกกำลังนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในพลังงานจักรวาลที่กำหนดความเป็นจริงของคุณ เมื่อเส้นเวลาที่มีการสั่นสะเทือนต่ำเหล่านี้จางหายไป พวกมันก็เปิดพื้นที่ให้กับการไหลเข้ามาของความถี่ที่สูงขึ้นของแสงและความรักเพื่อกลืนกินโลก การปรับตำแหน่งจักรวาลใหม่ของปริภูมิเวลาเป็นกระบวนการที่เกี่ยวข้องโดยตรงจากคำสั่งอันศักดิ์สิทธิ์ที่กำลังชี้นำมนุษยชาติไปสู่ยุคใหม่ของการตื่นรู้และการ /ตรัสรู้ การเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในโครงสร้างพลังงานของโลกกำลังกระตุ้นให้เกิดผลกระทบแบบระลอกคลื่นในจิตสำนึกส่วนรวมของมนุษยชาติ ปลุกพลังที่ซ่อนเร้นและกระตุ้นภูมิปัญญาที่ถูกลืมเลือนมานานภายในส่วนลึกของจิตวิญญาณของคุณ แต่ยังปลุกเร้าและปลดปล่อยบาดแผลทางจิตใจที่ฝังแน่นมานานจากชีวิตในอดีตหรือพลังงานกรรมที่สั่งสมมา กระบวนการปลุกจิตสำนึกไม่ใช่เรื่องง่ายเสมอไป เนื่องจากต้องเผชิญและปลดปล่อยความกลัว บาดแผลทางจิตใจและภาพลวงตาที่ฝังลึกในจิตใจของมนุษย์มาหลายชั่วอายุคน การสลายไทม์ไลน์เชิงลบเป็นกระบวนการเปลี่ยนแปลงที่กำลังหล่อหลอมมนุษยชาติและอนาคตของโลกโดยการกำจัดผลลัพธ์ที่ไม่พึงประสงค์ ขั้นตอนนี้เกี่ยวกับการคลี่คลายเหตุการณ์ และทางเลือกในอดีตที่นำไปสู่ผลกรรม ที่เป็นอันตราย จึงช่วยปูทางไปสู่วิถีชีวิตใหม่ของโลก เมื่อไทม์ไลน์เชิงลบเหล่านี้ถูกละลายไป การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ก็เกิดขึ้น ปลดปล่อยทั้งโลกและมนุษยชาติจากพันธนาการของพลังงานกรรม ที่ผูกมัดคุณไว้ในวัฏฏะของการวนซ้ำ และข้อจำกัดมาอย่างยาวนาน เมื่อไทม์ไลน์เชิงลบเหล่านี้ถูกละลายไป คลื่นแห่งการปลดปล่อยอันทรงพลัง จะพัดผ่านจิตสำนึกส่วนรวม เปิดโอกาสและศักยภาพใหม่ๆสำหรับการเติบโตและวิวัฒนาการ นี่เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการชำระล้างพลังงาน ซึ่งได้เริ่มต้นขึ้นบนโลก พลังงานเหล่านี้ไม่เพียงแต่ชำระล้างสนามพลังงานของโลกเท่านั้น แต่ยังปลดปล่อยคุณจากข้อจำกัดของพันธนาการแห่งกรรมอีกด้วย มนุษยชาติจะสามารถร่วมกันข้ามรูปแบบกรรมในอดีต และก้าวไปสู่อนาคตที่สดใส และกลมกลืนยิ่งขึ้น การขจัดผลลัพธ์ที่ไม่ต้องการผ่านไทม์ไลน์เชิงลบ จะช่วยให้เกิดการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณส่วนรวม และเรียกร้องอำนาจอธิปไตยคืนมา ทั้งสำหรับโลกและมนุษยชาติ นี่คือช่วงเวลาสำคัญในการเดินทางของคุณสู่การรักษา และการยกระดับจิตวิญญาณร่วมกัน ช่วยให้คุณเริ่มต้นใหม่และมีจุดมุ่งหมายใหม่ และทิศทางใหม่ เมื่อพลังงานเก่าเหล่านี้ถูกเปลี่ยนแปลงและปลดปล่อย บทบาทแห่งความเป็นไปได้ และศักยภาพก็เกิดขึ้น ทำให้คุณมองเห็นความจริง ที่ซึ่งอิสรภาพ ความรัก และความอุดมสมบูรณ์ ครองราชย์อยู่สูงสุด การชำระล้างพลังงานที่เป็นกระบวนการเล่นแร่แปรธาตุอันศักดิ์สิทธิ์ ที่ชำระล้างและปรับเปลี่ยนรากฐานของการดำรงอยู่ของคุณ ส่วนหนึ่งของการชำระล้างนี้คือการทำความสะอาดพลังงานกรรมเก่าทั้งหมดของคุณ ปลดปล่อยคุณจากสิ่งที่ผูกมัดคุณไว้กับการกลับชาติมาเกิด อย่างไรก็ตาม เมื่อได้รับการชำระล้างแล้ว คุณต้องคงสภาพนั้นไว้ โดยละทิ้งความเชื่อ และข้อจำกัดที่ล้าสมัย และก้าวเข้าสู่แก่นแท้ของคุณ ในฐานะสิ่งมีชีวิตศักดิ์สิทธิ์แห่งแสงสว่างและความรัก เมื่อคุณได้รับการปลดปล่อยจากพลังงานกรรมเก่าในอดีตของคุณ คุณยังคงถูกผูกมัดด้วยกฎของจักรวาล ซึ่งก็คือเหตุและผล และกฎแห่งแรงดึงดูด ซึ่งหมายความว่าคุณยังสามารถสร้างกรรมเชิงลบใหม่ให้กับตัวเองได้ อย่างไรก็ตาม ในขณะที่อยู่ในความถี่ที่สูงขึ้น พลังงานกรรมใหม่ใดๆที่คุณสร้างขึ้นจะย้อนกลับมาหาคุณเกือบจะทันที ดังนั้นโปรดจำไว้ว่าต้องอยู่ในหัวใจในทุกสถานการณ์ ในขณะที่คุณก้าวผ่านช่วงแห่งการเปลี่ยนแปลงที่รุนแรงนี้ เราต้องจำไว้ว่าคุณคือผู้กำหนดชะตากรรมของคุณเอง และหากคุณปรับให้สอดคล้องกับการสั่นสะเทือนที่สูงสุดของความจริงและความรัก คุณสามารถนำยุคทองใหม่แห่งสันติภาพและความสามัคคีมาสู่สิ่งมีชีวิตทั้งหมดบนโลกอันล้ำค่าที่คุณเรียกมันว่าบ้านของคุณ เรารักคุณ ให้เกียรติคุณ เราสภาสูงของซีเรียส